ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 ตุลาคม 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีให้กัน 4 คู่นะครับรวมถึงทางด้านของกิจกรรมที่น่าสนใจของเราด้วยนะครับคู่แรกครับสเปนกับสกอตแลนด์นะครับในศึกคัดเลือกยูโร 2024 นะครับแย่งหัวตารางกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้สนุกแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นคู่กิจกรรมของเราด้วยนะครับคู่นี้พี่ๆท่านไหนคิดว่าจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็แคปหลักฐานส่งมาได้ที่ไลน์ของเรานะครับ @100RA นะครับท่านไหนทายถูกเนี่ยเราแจก100นะครับไม่อั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ทายถูกนะครับคู่2ครับเป็นทางด้านของโครเอเชียกับตุรกีครับคู่3แฟโรกับโปแลนด์นะครับแล้วก็คู่ที่4คู่สุดท้ายเป็นทางด้านของไซปรัสครับวันนี้เจองานหนักเลยครับเปิดบ้านรับการเยือนของนอร์เวย์นะครับทั้งหมด4คู่ครับวันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับรับตังกันช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับร่ำรวยกันไปด้วยกันเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเรานะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ @ ครับ100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันนะครับนอนตื่นมารับเงินกันแบบสบายใจเลยครับอาทิตย์นี้บวกกันเต็มๆนะครับทักทายกันมาได้ครับระหว่างบอลเตะไม่มีเพื่อนดูบอลก็สามารถทักกันมาได้นะครับอยากได้รายละเอียดคู่ไหนก็สามารถทักกันมาได้เป็นพิเศษได้นะครับผมใน LINE แอดของเรานะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ครับสเปนกับสกอตแลนด์นะครับวันนี้เนี่ยเตะกันที่เซบีย่านะครับราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับเปิดขาดเปิดแพงทีเดียวนะครับราคาอยู่ที่ลูกครึ่งควบ2ครับน้ำ-10หรือน้ำเต็มนะครับสำหรับเจ้าบ้านน้ำขาวสำหรับสกอตแลนด์นะครับลูกครึ่งเนี่ยทางด้านของสเปนอยู่ที่น้ำขาวนะครับทางด้านของสกอตแลนด์เนี่ยน้ำล้นเลยทีเดียวนะครับผู้เล่นวันนี้เจ้าบ้านไม่มีทางด้านของจอร์ดี้อัลบ้าครับอัลโมรวมถึงเอเซนซิโอด้วยนะครับผังการเล่นวันนี้เนี่ยสเปนมาในรูปแบบ 4-3-3 ครับตามถนัดนะครับติกกี้ตักก้านะครับ 4-3-3 นะครับกองกลางเนี่ยใช้เฮอร์นันเดสนะครับกาบี้แล้วก็ทางด้านของเมริโน่นะครับเกมรุกมีโจเซลูครับโมราต้าหน้าเป้านะครับเป็น false nine แล้วก็ใช้ซานโตสครับมายืนทางด้านของริมเส้นฝั่งขวาทางด้านของสกอตแลนด์บ้างครับน่าสนใจมากทีเดียวนะครับมาในรูปแบบ 3-4-2-1 นะครับแพ็กเกมรับในแดนกลางนะครับรวมถึงทางด้านของการ pressing นำโดยแม็กโคมิเน่นะครับช่วงนี้จะร่างทองหรือไม่หลังจากที่ยิง 2 ลูกช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะมาได้ในเกมสุดสัปดาห์นะครับค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจมากพอสมควรนะครับที่เหลือก็อยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นแม็กกินนะครับฮิกกี้รวมถึงทางด้านของแม็กเกเกอร์ครับแล้วก็โรเบอร์สันด้วยนะครับเกมรับเนี่ยอัดกันมาถึง 5-6 คนเลยนะครับด้านของสกอตแลนด์นะครับมาดูทางด้านของสถิติกันบ้างครับคู่นี้เจอกันมา1ครั้งนะครับก็เป็นทางด้านของสกอตแลนด์ในบ้านครับเอาชนะสเปนไป2-0นะครับผลงานที่ผ่านมาครับสำหรับทางด้านของสเปนครับ2นัดล่าสุดฟอร์มสุดดีเลยครับนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะไซปรัสมาครับ6-0ก่อนหน้านั้นไปเยือนจอร์เจียครับชนะได้ถึง 7-1 ครับเรียกความมั่นใจมาเต็มข้อเลยครับ2นัดยิงไป 13 ลูกเสียไป 1 ลูกเท่านั้นเสมอโครเอเชียครับในเนชั่นลีกนะครับทางด้านของสกอตแลนด์บ้างครับนัดล่าสุดครับอุ่นเครื่องเจอกับทางด้านของอังกฤษนะครับแพ้ไป1-3นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะไซปรัสนะครับชนะจอร์เจียชนะนอร์เวย์นะครับชนะสเปนนะครับในการคัดเลือกนะครับบอลยูโรถือว่าฟอร์มเนี่ยน่าลุ้นครับที่ไปรอบสุดท้ายฟุตบอลยูโร 2024 นะครับเพียงอีกแค่ไม่กี่นัดเท่านั้นในกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม A นะครับสกอตแลนด์นำเป็นจ่าฝูงนะครับ5นัดชนะรวดมี15คะแนนเต็มครับสเปนตามมาอยู่อันดับที่2ครับ4นัดชนะ3แพ้1มี9คะแนนที่เหลือก็ต้องลุ้นกับนอร์เวย์จอร์เจียแหละครับทางด้านของสเปนนะครับที่ยังไม่หลุดคะแนนกันมากมายครับสกอตแลนด์ถือว่าได้เปรียบนะครับถ้านัดนี้แพ้ก็มันยังไม่เสียหายอะไรมากแต่คะแนนเนี่ยสเปนเนี่ยก็จะขยับขึ้นมาที่12คะแนนตามที่เหลือ3คะแนนเท่านั้นนะครับทางด้านของสกอตแลนด์ถ้านัดนี้เสมอนะครับถือว่าได้เปรียบเลยนะครับก็จะตัดคะแนนสเปนไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็ให้ไปลุ้นกับนอร์เวย์เพื่อแย่งอันดับ2กันเลยนะครับราคาที่เปิดมาครับค่อนข้างที่จะขาดนะครับสำหรับทางด้านของสเปนคู่นี้เนี่ยยังต้องมองอีกทีนึงครับว่าทางด้านของทั้งราคาผู้เล่นรวมถึงทางด้านของความพร้อมของแต่ละทีมนะครับเหล่าร้อยหลาก็ยังต้องขอมองอีกทีนึงก่อนครับคู่นี้เป็น VIP ของเราด้วยแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทายสกอร์กันมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็แคปหลักฐานส่งมาได้นะครับรับ100 บาทครับสำหรับพี่ท่านไหนที่ทายถูกนะครับแจกไม่อั้นครับใครทายถูกรับไปเลยนะครับ100 บาทส่งมาได้ที่ LINE แอดของเรานะครับ @ ครับ100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้ครับ2จิต2ใจอยู่เดี๋ยวขอเอาให้ชัวร์แล้วกันแล้วก็จะแจ้งไปใน LINE แอดของเรานะครับในกลุ่มทีเด็ดของเรานะครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับโครเอเชียตราหมากรุกวันนี้เจอไก่งวงอย่างตุรกีครับเตะกันที่โอเปอร์อารีนานะครับเป็นรังเจ้าของโครเอเชียคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นเจ้าบ้านครับเปิดมาที่ครึ่งควบลูกน้ำขาวนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านโครเอเชียวันนี้ไม่มีทางด้านของเพลิซิตนะครับรวมถึงทางด้านของคามาลิกด้วยนะครับตุรกียังไม่มีกือแลรวมถึงทางด้านของเนเยอร์นะครับผังการเล่นนะครับของโครเอเชียวันนี้มาในรูปแบบ 4-3-3 นะครับก็นำโดยโมริตแหละครับโบโซวิตนะครับแล้วก็ทางด้านของโควาซิกนะครับกลางนี่แน่นปักเลยนะครับเกมรุกมีทางด้านของอีวานูซิกนะครับเพสโควิกรวมถึงทางด้านของพาสลิกด้วยนะครับถือว่าฟอร์มดีครับช่วงหลังที่ผ่านมาตุรกีก็ไม่ใช่จะย่อยๆนะครับวันนี้มาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับเกมรุกมีทางด้านของโกกูนะครับคูเดอร์แล้วก็ทางด้านของยิลมัสนะครับหน้าเป้าวันนี้ใช้ทางด้านของเตอร์กูกรูนะครับเป็นทางด้านของอาร์เตอร์กูกูนะครับช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีเลยนะครับมาดูสถิติกันบ้างครับคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด4นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของโครเอเชียเอาชนะไปได้2-0ครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องนี่เสมอกันไปในบ้านของตุรกีครับ 3-3 ในบ้านของโครเอเชียเจอกันครั้งสุดท้ายก็ปี 2016 ครับเสมอกันไป1-1นะครับสถิติของโครเอเชียครับเจ้าบ้านนัดล่าสุดไปเอาชนะทางด้านของอาร์เมเนียมาได้ครับ1-0ก่อนหน้านั้นชนะลัตเวียไปถึง 5-0 นะครับเสมอสเปนนะครับในเนชั่นลีกนะครับแล้วก็ชนะเนเธอร์แลนด์ในเนชั่นลีกนะครับถือว่าฟอร์มยังรักษามาตรฐานได้ดีต่อเนื่องครับ6นัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับทางด้านของตุรกีบ้างครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นนะครับแพ้ไป4-2ก่อนหน้านั้นเสมอกับอาร์เมเนียไป1-1นะครับกว่าจะเสมอได้เนี่ยก็โอ้โหลุ้นใจหายใจคว่ำนะครับชนะเวลส์ครับชนะลัตเวียนะครับแพ้ให้กับโครเอเชียแล้วก็ชนะอาร์เมเนียนะครับถือว่ายัง ไม่ค่อยจะลงตัวเท่าที่ควรนะครับสำหรับทางด้านของตุรกีนะครับตารางคะแนนครับกลุ่มนี้กลุ่ม D นะครับเป็นทางด้านของโครเอเชียครับมี10คะแนนตุรกีก็มี10คะแนนเช่นเดียวกันถ้านัดนี้เสมอนะครับถือว่าตัดแต้มกันเองนะครับโครเอเชียชนะแข่งไป4นัดแข่งน้อยกว่านะครับชนะ3เสมอ1ยังไม่แพ้ใครมี10ตุรกีแข่งไปมากกว่า1นัดครับแข่งไป5นัดชนะ3เสมอ1แพ้1มี10คะแนนเท่ากันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับตุรกีแหละครับน่าจะต้องมาแบ่งแต้มนะครับแต่โครเอเชียไม่น่าจะยอมนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับถ้าชนะเนี่ยถือว่าได้เปรียบทั้งไปและกลับนะครับก็จะหนีเป็น13คะแนนเต็มแบบฟรี13คะแนนแบบฟรีๆนะครับก็ให้ทางด้านของตุรกีไปลุ้นกับอาร์เมเนียแล้วก็เวลส์เอานะครับในกลุ่มนี้ครับคู่นี้ก็น่าจะเล่นกันแบบระมัดระวังครับเป็นทางด้านของตุรกีน่าจะเล่นเกมรับมากกว่านะครับโครเอเชียในบ้านเนี่ยโหมบุกเข้าใส่แน่นอนนะครับเพราะว่าต้องการ3แต้มสำคัญมากๆนะครับถ้า3แต้มนัดนี้ได้เนี่ยนัดที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นงานเบาเหลืออีกแค่ไม่กี่นัดเท่านั้นโครเอเชียก็จะเข้ารอบสุดท้ายของบอลยูโร 2024 นะครับในรอบสุดท้ายไปโดยอัตโนมัตินะครับตุรกีก็ต้องไปเล่นลุ้นกับที่2ในกลุ่มเอาละกันนะครับถือว่าโครเอเชียได้เปรียบครับในนัดนี้เห็นจากผังผู้เล่นนะครับรวมถึงทางด้านของความเขี้ยวของความเก่าของโครเอเชียแล้วเนี่ยถือว่าเหนือกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าโครเอเชียน่าจะเบียดชนะได้ครับให้ต่อที่โครเอเชียครับราคาครึ่งควบลูกในคู่นี้ครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับหมู่เกาะแฟโรวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโปแลนด์นะครับคู่นี้เปิดราคามาเป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างโปแลนด์ครับเปิดขาดทีเดียวนะครับลูกครึ่งเลยนะครับน้ำไม่เต็ม 0.98 ทางด้านของผู้เล่นครับเจ้าบ้านวันนี้ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะครับเรียกมาเนี่ยใช้รูปแบบในการเล่นแบบ 4-2-3-1 นะครับเน้นเกมรับแล้วก็ใช้ตัวผู้เล่น2คนนะครับเป็นกลางรับแล้วก็ลงมาช่วยกองหลังนะครับแล้วก็ยืนหลังเนี่ยก็อาจจะยืนกัน6คนแล้วก็ดึงแดนกลาง3คนลงมาเป็นช่วยเกมรับก็จะเป็นในรูปแบบของ 6-3-1 เลย 6-2-1 เลยนะครับทางด้านของโปแลนด์ครับวันนี้มารุกแน่นอนครับต้องหา3แต้มเท่านั้นครับเพื่อที่จะลุ้นโอกาสเข้ารอบนะครับนำโดยเลวานนอฟสกี้ครับมาในผังรูปแบบการเล่นแบบ 4-4-1-1 นะครับใช้หน้าเป้าเลวานสายหานะครับพักบอลแล้วก็ใช้ทางด้านของชไวเดอร์สกี้นะครับในการเข้าช่วยทำเกมรุกนะครับกองกลางไม่ค่อยจะลงตัวเท่าที่ควรนะครับสำหรับโปแลนด์ในช่วงนี้นะครับยังสลับไปสลับมาอยู่นะครับที่เหลือกองหลังก็ยังพอดูได้แหละครับการเล่นเนี่ยไม่ค่อยจะลงตัวนะครับเล่นกันไม่ค่อยจะเข้าขากันมากมายเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของโปแลนด์ในช่วงนี้ครับทั้งเกมรุกเนี่ยบอลไม่ค่อยจะถึงข้างหน้าครับมาดูสถิติกันบ้างครับคู่นี้เจอกันมา1ครั้งบ้านของโปแลนด์ครับชนะไปแค่2-0เท่านั้นนะครับไม่ผ่านแฮนดี้แคปด้วยนะครับสถิติของเจ้าบ้านหมู่เกาะแฟโรนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้มอลโดวาไป1-0นะครับก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับโปแลนด์นี่แหละครับในการไปเยือนใน 2-0 แพ้แอลเบเนียครับ 3-1 แพ้เช็ก 3-0 แพ้มาซิโดเนียเหนือ 1-0 ครับเสมอกับมอลโดวานะครับก็ตามมาตรฐานเขาแหละครับหมู่เกาะแฟโรนะครับพลเมืองก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเล่นกันได้สนุกครับถอยหลังหกล้มเหมือนกันนะครับทางด้านของหมู่เกาะแฟโรมีโต้มีเถียงเหมือนกันทางด้านของโปแลนด์บ้างครับต่ำกว่ามาตรฐานไปเยอะพอสมควรนะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนแอลเบเนียแพ้ไป2-0นะครับก่อนหน้านั้นชนะหมู่เกาะแฟโร 2-0 เกมเยือนไม่ดีเลยนะครับแพ้ทั้งหมดนะครับ3นัดที่ลงเตะไปนะครับเกมเยือนเนี่ยแพ้มอลโดวาด้วยนะครับ3-2 แพ้เช็ก 3-1 นะครับในบ้านชนะเยอรมนีชนะแอลเบเนียนะครับถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับสำหรับทางด้านของโปแลนด์ในเกมเยือนแพ้จนกระทั่งถึงมอลโดวาเลยนะครับที่ไม่ได้แพ้มันนานแล้วด้วยนะครับกลุ่มนี้ครับอยู่ในกลุ่ม E นะครับโปแลนด์อยู่อันดับ4ครับนำกลุ่มนี่เป็นแอลเบเนียนะครับมี10คะแนนเช็กอันดับ2ครับมอลโดวาอันดับ3นะครับโปแลนด์อันดับ4มี6คะแนนนัดนี้ต้อง3แต้มเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะลุ้นเป็นที่2ของกลุ่มนะครับถึงแม้ว่าจะยากนะครับช่วงนี้นะครับหมู่เกาะแฟโรไม่น่าจะมีลุ้นอะไรแล้วนะครับอยู่อันดับ5มี1คะแนนเท่านั้นทางด้านของโปแลนด์เท่านั้นครับนัดนี้นะครับถ้าเก็บ3แต้มได้ก็ถือว่าสำเร็จไม่รู้ว่านัดนี้จะเม็ดหยุดหรือเปล่านะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของโปแลนด์ไม่น่าจะยอมนะครับราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของโปแลนด์ต่อขาดมาด้วยนะครับอยู่ที่ลูกครึ่งเลยนะครับน้ำเต็มราคาลูกควบลูกครึ่งเนี่ยอยู่ที่น้ำบวก10นะครับก็สูง2ลูกครึ่งนะครับคู่นี้ยังมองว่าค่อนข้างที่จะเป็นทางด้านของโปแลนด์ครับที่จะโหมบุกเข้าใส่นะครับแม้ว่าตัวหลักอย่างฟานคอฟสกี้เนี่ยเจ็บนะครับแล้วก็ทางด้านของเซลอสกี้เนี่ยก็เจ็บด้วยนะครับแต่ที่เหลือก็ยังอยู่กันครบนะครับมาตรฐานทีมแล้วก็ผู้เล่นเหนือกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเลวานอฟสกี้นะครับที่ยังหวังพึ่งพาได้คนเดียวครับเดอะแบกเท่านั้นนะครับวันนี้ก็ต้องหวังว่าเลวานนะครับน่าจะถลุงประตูได้นะครับแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับคืนสู่สโมสรอย่างบาร์เซโลนาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังมองว่าโปแลนด์ครับน่าจะชนะขาดได้ให้ต่อที่โปแลนด์ครับราคาลูกครึ่งครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของไซปรัสครับวันนี้เจอกับนอร์เวย์นะครับคู่นี้เปิดราคามาเป็นทางด้านของนอร์เวย์ครับราคาขยับขึ้นเรื่อยเลยนะครับจากลูกครึ่งมาเป็นลูกครึ่งควบ2น้ำบวก10แล้วนะครับราคาล่าสุด2ลูกเต็มครับน้ำเต็มนะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับมากันครบทีมมาในรูปแบบ 3-5-2 ครับอัดแพ็กกลางแล้วก็เกมรับเนี่ยแน่นเลยนะครับทางด้านของนอร์เวย์ครับวันนี้มาในรูปแบบ 4-3-3 นะครับก็ปรับสไตล์จากบอล direct รวมถึงทางด้านของการต่อบอลที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำช่วงนี้นะครับก็นำโดยโอเดการ์ดครับแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์แหละครับมาดูสถิติกันบ้างครับคู่นี้เจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของนอร์เวย์ทั้งนั้นนะครับชนะทั้งหมด3นัดครับที่เจอกันนะครับชนะไป 3-1 2-0 แล้วก็ 2-0 นะครับก็ลุ้นเม็ดที่3เนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับสำหรับคู่นี้นัดล่าสุดเล่นในบ้านของนอร์เวย์ก็ชนะไป3-1นะครับนำ 3-0 นะครับมาโดนช่วงท้ายนะครับไซปรัสยิงได้แบบเฮกันทั้งประเทศเลยนะครับมาดูสถิติกันบ้างครับไซปรัสครับนัดล่าสุดไปเยือนสเปนนะครับแพ้ไปถึง 6-0 ก่อนหน้านั้นแพ้สกอตแลนด์ 3-0 นะครับแพ้นอร์เวย์ 3-1 แพ้จอร์เจีย 2-1 นะครับเสมออาร์เมเนียแล้วก็แพ้สกอตแลนด์นะครับนัดต่อไปก็เจอกับลิทัวเนียครับอุ่นเครื่องครับเจอกับสเปนแล้วก็เจอกับจอร์เจียแหละครับทางด้านของนอร์เวย์บ้างนะครับนัดล่าสุดชนะจอร์เจียไป2-1นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะจอร์แดนอุ่นเครื่องครับ 6-0 ชนะไซปรัส 3-1 นะครับที่เหลือเนี่ยแพ้สกอตแลนด์นะครับแพ้สเปนเสมอจอร์เจียครับในกลุ่มนี้กลุ่ม A นะครับร่วมกลุ่มกับสกอตแลนด์แล้วก็สเปนถือว่าได้เปรียบนะครับสำหรับนอร์เวย์นัดนี้เนี่ยลุ้นให้คู่ข้างบนเนี่ยเสมอกันนะครับนอร์เวย์ชนะเนี่ยก็จะขยับขึ้นไปร่วมแย่งพื้นที่แหละครับน่าสนใจทีเดียวนะครับนัดนี้เนี่ยกลุ่มนี้ก็น่าจะลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายเลยนะครับทีมใหญ่ทั้ง3ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นสกอตแลนด์สเปนแล้วก็นอร์เวย์นะครับจะลุ้นกันแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็เป็นทางด้านของจอร์เจียตามอยู่ห่างๆครับอย่างห่วงๆนะครับไซปรัสยังไม่มีคะแนนนะครับแข่งไป5ครับแพ้5นัดรวดยิงได้2เสีย17ทางด้านของนอร์เวย์แข่งไป5ชนะ2เสมอ1ครับแพ้2นัดนะครับยิงได้7เสีย8นะครับทางด้านของนอร์เวย์ก็มี2คนเท่านั้นแหละครับที่จะแบกทีมนะครับที่เหลือก็ค่อนข้างที่จะยังห่างชั้นกันอยู่นะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของนอร์เวย์ครับเปิดมาแพงทีเดียวนะครับอยู่ที่ลูกครึ่งควบ2น้ำบวก10ถึงน้ำขาวนะครับคู่นี้ยังมองว่านอร์เวย์เหนือกว่าแล้วก็ต้องเก็บ3แต้มให้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องยิงได้เยอะๆด้วยเพราะคะแนนได้เสียประตูได้เสียยังน้อยอยู่นะครับเพราะงั้นคู่นี้ยังเชื่อว่าโอเดการ์ดป้อนให้ฮาแลนด์ไม่น่าจะยากสำหรับประตูของนอร์เวย์ครับคู่นี้ให้ต่อที่นอร์เวย์ครับลุ้นกันที่เม็ดที่3ครับจังหนับรับตังกันครบ4คู่ครับค่ำคืนนี้ไปทบทวนกันอีกทีนึงครับคู่แรกครับสเปนกับสกอตแลนด์ครับคู่นี้ขอพิจารณากันอีกทีนึงครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับทายสกอร์กันมาได้เราแจก100ครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับแจกไม่อั้นครับใครทายถูกรับไปเลย100บาทนะครับคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างนะครับแล้วก็ส่งหลักฐานกันมาได้ครับมารับรางวัลกันได้ที่ LINE แอดของเราครับที่ @100RA นะครับคู่2ครับโครเอเชียกับตุรกีครับตุรกีเปิดต่อมาค่อนข้างที่จะแพงครับถึงแม้ว่าทางด้านของโครเอเชียนะครับเปิดต่อมาค่อนข้างที่จะแพงนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านแล้วก็เจอกับตุรกีเนี่ยถือว่าไก่งวงช่วงนี้ตื้อดีนะครับแล้วก็วิ่งไล่บอลค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับทางด้านของโครเอเชียเล่นด้วยความแน่นอนความนิ่งนะครับครึ่งแรกก็อาจจะทำอะไรกันไม่ได้ก็ต้องไปดูว่าครึ่งหลังเนี่ยโครเอเชียจะมีทีเด็ดที่ขาดอะไรหรือไม่นะครับดูก่อนว่าแผนใครแตกก่อนกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าตราหมากรุกครับเล่นในบ้านน่าจะเรียกความมั่นใจ แล้วก็มีกองเชียร์หนุนหลังเนี่ยความเก่าครับเชื่อว่าจะช่วยได้ในนัดนี้ให้ต่อที่โครเอเชียครับราคาครึ่งควบลูกครับคู่ต่อไปครับหมู่เกาะแฟโรกับโปแลนด์นะครับโปแลนด์หลังชนฝาครับ3แต้มเท่านั้นนะครับที่จะลุ้นเข้ารอบสุดท้ายในการเล่นบอลยูโร 2024 นะครับลูกครึ่งสำหรับโปแลนด์ถึงแม้ว่าจะแพงแต่ก็น่าจะขาดนะครับเจอกับหมู่เกาะแฟโรวันนี้ก็หวังพึ่งเลวานนอฟสกี้ครับให้ต่อที่โปแลนด์ครับคู่นี้ราคาลูกครึ่งครับคู่สุดท้ายครับไซปรัสกับนอร์เวย์นะครับนอร์เวย์เปิดต่อมาแพงแล้วก็ไหลขึ้นเร็วด้วยนะครับค่าราคารวมถึงค่าน้ำนะครับเปิดมาเนี่ยลูกครึ่งตอนนี้ลูกครึ่งควบ2นะครับก็ต้องตามกันอยู่นะครับสำหรับนอร์เวย์ก็ยังเชื่อว่าค่อนข้างที่จะขาดครับแล้วก็มาตรฐานทีมดีกว่าด้วยครับถือว่าได้เปรียบนะครับนัดนี้เล่นกับไซปรัสถ้ามี3แต้มครับมีลุ้นเลยนะครับที่จะไปเล่นรอบสุดท้ายเพราะงั้นคู่นี้ครับยังเชื่อว่าฮาแลนด์น่าจะช่วยได้โอดิการ์ดน่าจะป้อนให้ฮาแลนด์ทำประตูได้นะครับที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่นอร์เวย์ครับลุ้นไปที่นอร์เวย์ครับราคาลูกครึ่งควบ2ครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของเราครับเหล่าร้อยหลาแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนครับร่วมกิจกรรมกันแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่สำเร็จนะครับแต่ก็มีทีเด็ด VIP ของเราอยู่นะครับในไลน์กลุ่มของเราทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันนะครับถามพี่ๆท่านไหนก็ได้นะครับในกลุ่มครับพาบวกทุกวันร่ำรวยกันทุกวันแบบนี้สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ @ ครับ100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหล่าร้อยหลานะครับนำพี่ๆทุกท่านครับบวกกันแบบนี้จังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้รับตังครับสวัสดีครับ